สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวพี่กัญชวนเข้าครัวทำเมนูซุปไข่ค่ะ หอมนุ่ม ละมุนลิ้น ไหลลื่นซดคล่องคอค่ะ วันนี้พี่กัญก็จะทำซุปไข่กับน้ำต้มเห็ดสามอย่างค่ะ เพราะว่าน้ำต้มเห็ดสามอย่างเนี่ยช่วยล้างสารพิษตกค้างในร่างกายได้ดีค่ะ มาเริ่มจากเยื่อไผ่ค่ะ พี่กัญนำเยื่อไผ่ไปล้างทำความสะอาดมาแล้วนะคะ ก็หั่นเป็นท่อนๆไว้นะคะ เยื่อไผ่เนี่ยช่วยชะลอวัยค่ะ มีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะคะ ให้โปรตีนสูงด้วยค่ะ ส่วนรสสัมผัสนั้นก็กรุบกรอบอร่อยเพลินค่ะ ต่อด้วยเห็ดเข็มทองค่ะ เห็ดเข็มทองเนี่ยสาวๆชอบนะคะ เพราะว่าเป็นเห็ดที่ทานแล้วเนี่ยช่วยระบายได้ดีค่ะ ทำให้เราไม่อ้วนนะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราด้วยค่ะ เห็ดตัวที่สามก็คือเห็ดหอมค่ะ พี่กัญใช้แบบแห้งนะคะ นำไปแช่น้ำจนเห็ดนิ่มแล้วเนี่ย ตัดโคนออกแล้วก็มาซอยบางๆแบบนี้ค่ะ ในการต้มเห็ดสามอย่างเนี่ยใช้เห็ดอะไรก็ได้นะคะ รวมแล้วให้ได้สามอย่างขึ้นไปค่ะ ก่อนที่จะปรุงรสเนี่ยสามารถที่จะเอาน้ำต้มเห็ดสามอย่างมาจิบเป็นชาร้อนได้ค่ะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และช่วยล้างสารพิษที่ตกค้างในร่างกายของเราได้ดีค่ะ พี่กัญจะใช้ไฟกลางนะคะ ในการค่อยๆเคี่ยวให้น้ำสมุนไพรในเห็ดเนี่ยออกมาให้เยอะที่สุดค่ะ และวันนี้พี่กัญก็เลือกแครอทอีกแล้วนะคะ มาช่วยเสริมความหวานให้กับน้ำซุปค่ะ หั่นเป็นลูกเต๋าเตรียมไว้ค่ะ แครอทเนี่ยช่วยบำรุงผิว บำรุงสายตา บำรุงกระดูกค่ะ แล้วก็ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และที่สำคัญช่วยชะลอความชราให้แก่ช้าลงค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ พี่กัญเคี่ยวมาสักพักแล้วค่ะ พี่กัญก็จะลงแครอทเลยนะคะ เมื่อกี้พี่กัญก็ได้จิบชาเห็ดสามอย่าง กระชุ่มกระชวยไปหนึ่งแก้วแล้วค่ะ และวันนี้นะคะ พี่กัญก็ได้ตัวนี้มาด้วยค่ะ เก๋ากี้ค่ะ เก๋ากี้นี่ช่วยบำรุงสายตา บำรุงประสาทนะคะ แล้วมีวิตามินซีสูงมาก ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีมากๆเลยค่ะ ต้มไปสักพักนะคะ มาปรุงรสกันค่ะ พี่กัญก็จะใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวเท่านั้นนะคะ ปรุงรสแบบเบาๆค่ะวันนี้ แล้วก็ทำการคนเบาๆค่ะ ให้เครื่องเนี่ยทั่วถึงกันนะคะ หลังจากนั้นพี่กัญก็จะลงนี่ค่ะ ตัวที่ทำให้น้ำซุปของเราเนี่ยข้นหนืดน่ารับประทานค่ะ พี่กัญใช้แป้งข้าวโพดห้าช้อนโต๊ะละลายกับน้ำค่ะ หลังจากนั้นค่อยๆเทลงไปนะคะ เทไปคนไปค่ะ แป้งจะได้ไม่จับก้อนค่ะ มาซอยต้นหอมกันค่ะ พี่กัญก็จะซอยแยกนะคะ ระหว่างส่วนหัวของต้นหอมเนี่ยกับส่วนใบของต้นหอมค่ะ และใช้ส่วนหัวเนี่ยลงไปต้มก่อนค่ะ เพราะว่าส่วนหัวก็จะเผ็ดนิดๆนะคะ หลังจากนั้นเรามาเตรียมไข่แล้วค่ะ พระเอกของเราค่ะ วันนี้พี่กัญก็จะให้ไข่เนี่ยเน้นสีนิดนึงค่ะ พี่กัญใช้ไข่ไก่สองฟองค่ะ กับอีกหนึ่งไข่แดงค่ะ ลงเกลือนิดนึงเพิ่มรสชาติค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ น้ำมันงาค่ะ เพิ่มความหอม เสร็จแล้วก็ทำการตีไข่ค่ะ ตีให้เหมือนที่เราจะไปเจียวไข่นั่นแหละค่ะ รอน้ำซุปเดือดค่อยๆเทไข่ลงไปค่ะ รอไข่เซตตัวสักพักหนึ่งนะคะ ค่อยคนค่ะ ไข่ก็จะได้เป็นชิ้นเป็นอันสวยงามค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้ซุปไข่กับน้ำเห็ดสามอย่างค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทานแล้วทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยทำงานได้ดีนะคะ เราจะมีสุขภาพที่แข็งแรงกันทุกคนเลยค่ะ แล้วถ้าใครชอบเมนูนี้ซุปไข่กับเห็ดสามอย่างค่ะ พี่กัญก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่กัญทำเมนูต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนที่จะจัดเสิร์ฟก็อย่าลืมโรยพริกไทยหอมๆด้วยค่ะ เพียงแค่นี้ก็จะได้ซุปไข่ที่หอมนุ่มละมุนลิ้น ไหลลื่น ซดคล่องคอไว้รับประทานแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่กับเมนูต่อไปของพี่กัญนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ